สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูงานแก้กันบ้างนะครับ ลูกค้าเนี่ยไปซื้อรถต่อเขามานะครับ แล้วบอกว่าเป็นตัว L เหมือนสูตรอู่สาโรจน์นะครับ ผมจะบอกงี้นะครับว่าหลายที่เนี่ยเดี๋ยวนี้จากทำตัว U เนี่ยเปลี่ยนมาทำตัว L กันเยอะ แล้วรูปแบบเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการทำเนี่ยไม่เหมือนกันเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ไม่เหมือนนะครับ อันนี้ จากสอบถามคนขับรถเนี่ยเขาก็บอกว่าทำเหมือนสูตรอู่สาโรจน์เป๊ะเลยนะครับเขาบอกว่าแล้วก็รับประกันด้วย แล้วคราวนี้สังเกตก็คือการตั้งแต่การดัดเสา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ รูปแบบของการเหยียบตัว L หรือว่าตัวโค้งเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เราก็เลยบอกว่าถามลูกค้าว่าจะเอายังไงนะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาสูตรอู่สาโรจน์เลยนะครับ ก็คือเอาของเก่าที่เขาทำมาเนี่ยออกหมดเลย แค่ฉากด้านล่างเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ รวมไปถึงการใส่เสาแผงหน้าเนี่ยก็คนละแบบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมัน ฉีกด้านหน้าแผงหน้าเนี่ยทะลุออกมาเลย แล้วก็ตัวซับด้านในเนี่ยที่เป็นตำแหน่งของตัวเม็ดอาร์คเนี่ย หลุดออกมาจากด้านในเลยนะครับ แล้วก็ในการใส่ตัว L แผงด้านหน้าเนี่ยก็ทะลุออกมาเนื้อของ ตัวกระบะเนี่ยก็ฉีกมาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเลยบอกว่าเอาสูตรอู่สาโรจน์เลยนะครับ ทั้งล่างแล้วก็ข้างบนเนี่ยเอาสูตรอู่มาเลย แล้วไอ้ที่เขาเชื่อมตำแหน่งของตัว L เนี่ยเห็นไหมครับพื้นทะลุหมดเลย อันนี้คือจะต้องตัดพื้นที่มันผุออก แล้วก็ เอาเหล็กซิงค์เนี่ยตีให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับ ก็คือตีแทนตัวที่มันทะลุนะครับ แล้วก็ตามหลังที่เขาเชื่อมมาเนี่ยผุหมดเลย แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คด้านหลังเนี่ยหลุดออกมาเหมือนกันนะครับ คือหลุดตั้งแต่ ต้นหน้าจนถึงต้นหลังเลยนะครับ จะต้องได้เอาตัว L ออกหมดเลย แล้วก็มาไล่เชื่อมตรงเม็ดอาร์คที่มันหลุดนะครับ รวมไปถึงพื้นด้านล่างเนี่ยทะลุฉีกยาวไปอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมตำแหน่งนะครับ หรือว่าดีดให้มันเข้าตำแหน่งเดิม ถึงจะทำการเชื่อมได้นะครับ อันนี้คือเข้าตำแหน่งเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยเชื่อม นะครับ แล้วก็พ่นกันสนิมไปทับอีกทีนึงก่อนที่จะปิดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแตกเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องส่วนในของฝาท้ายหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเราเก็บให้ลูกค้าใหม่หมดเลยนะครับ ที่เขาทำมาเนี่ยก็คือเอาสูตรอู่เลยนะครับ ใครที่สนใจงานดาม งานแก้ งานป้ายแดงหรือว่างานขึ้นใหม่เนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ